ของบางอย่างเนี่ยจำไว้นะครับ บางอย่างเนี่ยพระปลุกเสกได้
อืม
บางอย่างนี่ถ้าทำไปมันจะผิดศีล
ครับผม
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ต้องฆราวาสอย่างฆราวาสมันได้เต็มที่อะไรก็ได้จะเป็นสนุกเสน่ห์ก็ได้
พ่อ
อนุโมทนาด้วย
อวยพรให้พรกับคนที่รับชมอยู่หรือว่าคนที่ได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้หน่อยครับพ่อ
ได้ ครับ ได้ครับทุกท่านที่มาเช่าวัตถุมงคลของวัดในเตาของอาจารย์ประสูติในของมาดามเบียเขาจัดสร้าง
อ่า ครับ
เงินอันนี้จะไปเอาไปเข้าเป็นการกุศลสร้างโรงพยาบาล
ครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับสิ่งมงคลอันนี้ไป ของทุกอย่างในปลุกเสกด้วยใจ นะครับทำด้วยใจมาผมก็มาด้วยใจครับนะครับเพราะผมมีความศรัทธาในตัวอาจารย์ประสูติด้วย ผมก็จะขออวยพรชัยนะให้ญาติทุกท่านทุกคนที่เช่าวัตถุมงคลไปนี้รับผลบุญโดยพร้อมๆเพรียงกันขอให้ปราศจากโรคาพยาธิและอุปสรรคใดๆทั้งหลายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในจงมาลายหายไปจงมาลายหายไปจะกอบกิจการงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าจะกอบกิจการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญเจริญนะ
สาธุ
อ้าว